สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ดวงดีๆนะคะ ที่เราจะมานั่งคุยกันสบายๆ เหมือนเพื่อนที่คอยรับฟังและเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ วันนี้ก็ถึงคิวของชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวมังกรอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมดวงให้ฟังกันแบบละเอียดเลยค่ะก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดของดวงดาว อยากจะขอกำลังใจจากทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ตอนนี้ ด้วยการฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดวงดีๆของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ และข้อมูลดวงที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำค่ะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญสำหรับเราเสมอค่ะเอาละค่ะ หายใจลึกๆสักครู่นะคะ ปล่อยวางความกังวล แล้วมาตั้งใจฟังเรื่องราวของดวงดาวในเดือนมิถุนายนนี้ ด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โดยพื้นฐานแล้ว คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง มีวินัย อดทน และมีความรับผิดชอบมากค่ะ คุณเป็นนักวางแผนตัวจริง ชอบความสำเร็จ และมักจะยึดมั่นในเป้าหมายที่วางไว้เสมอค่ะแต่สำหรับเดือนมิถุนายนนี้ ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณจะมาพร้อมกับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ โดยภาพรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความกดดันจากความรับผิดชอบ และความอ่อนล้าทางใจค่ะ ฟังดูอาจจะรู้สึกหนักใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า ความกดดันจากความรับผิดชอบ และความอ่อนล้าที่ว่านี้คืออะไร และเราจะสามารถใช้พลังแห่งความอดทน และความมุ่งมั่นของคุณ ให้เป็นประโยชน์ในการรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไรบ้างค่ะสิ่งที่ชาวราศีมังกรต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนมิถุนายนนี้ หลักๆเลยคือเรื่องของความกดดันจากความรับผิดชอบค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง และมักจะแบกภาระต่างๆไว้ที่ตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามีงานหรือหน้าที่ที่ต้องจัดการมากเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกกดดันและเครียดได้ค่ะ ความกดดันเหล่านี้อาจมาจากทั้งเรื่องงาน ครอบครัว หรือแม้แต่ความคาดหวังในตัวเองค่ะ ลองใช้เวลาสักนิดทบทวนดูนะคะ ว่ามีภาระหน้าที่อะไรที่คุณกำลังแบกรับอยู่บ้าง และมีอะไรบ้างที่คุณสามารถแบ่งเบา หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้ การจัดการกับความรับผิดชอบอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การแบกรับทุกสิ่งไว้คนเดียว จะช่วยลดความกดดัน และทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้นค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีมังกรต้องเตือนตัวเองให้มากๆในเดือนนี้ คือเรื่องของความอ่อนล้าทางใจค่ะ ด้วยความที่คุณเป็นคนอดทน และไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอออกมาทำให้คุณอาจจะเก็บความรู้สึกเหนื่อยล้า หรือความท้อแท้ไว้กับตัวเองมากเกินไป จนในที่สุดก็อาจจะรู้สึกหมดไฟ หรือซึมเศร้าได้ค่ะ ก่อนที่จะปล่อยให้ความอ่อนล้าสะสม ลองหาทางระบายความรู้สึกออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ การยอมรับว่าตัวเองเหนื่อย และต้องการการพักผ่อน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือการดูแลสุขภาพใจของตัวเองให้แข็งแรงค่ะ การให้รางวัลกับตัวเองบ้าง หรือหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็เป็นอีกสิ่งที่ชาวราศีมังกรควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากเกินไป บางครั้งอาจทำให้คุณหลงลืมที่จะดูแลความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด ซึ่งอาจทำให้เกิดความห่างเหิน หรือความเข้าใจได้ค่ะ พยายามจัดสรรเวลาให้กับคนในครอบครัว และเพื่อนสนิทนะคะ การแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และการใช้เวลาร่วมกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ การให้รางวัลกับตัวเองบ้าง หรือหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ก็เป็นอีกสิ่งที่ชาวราศีมังกรควรใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ ด้วยความที่คุณอาจจะมุ่งมั่นกับเป้าหมายมากเกินไป บางครั้งอาจทำให้คุณหลงลืมที่จะดูแลความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด ซึ่งอาจทำให้เกิดความห่างเหิน หรือความเข้าใจได้ค่ะ พยายามจัดสรรเวลาให้กับคนในครอบครัว และเพื่อนสนิทนะคะ การแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และการใช้เวลาร่วมกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ และตอนนี้อยากจะชวนชาวราศีมังกรทุกคน ลองถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองดูนะคะ ช่วงนี้เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังแบกรับความรับผิดชอบมากเกินไปบ้างไหม แล้วเราได้แบ่งเบาภาระกับใครบ้างแล้วหรือยัง คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้คุณได้สำรวจความคิด และความรู้สึกของตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจจะช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งที่คุณสามารถดูแล และจัดการกับตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ แล้วเราจะรับมือกับสิ่งที่ต้องระวังเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดคือ การจัดลำดับความสำคัญ และรู้จักปฏิเสธบ้างค่ะ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด เลือกทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด และกล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ หรือไม่จำเป็นต้องทำ การรู้จักปฏิเสธ จะช่วยให้คุณมีเวลาและพลังงานเหลือไว้ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การดูแลสุขภาพใจให้แข็งแรงก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ หากรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ อย่าเก็บไว้คนเดียว ลองระบายความรู้สึกกับคนที่คุณไว้ใจ หรือหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดกับตัวเองบ้าง การดูแลตัวเองคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
และสิ่งที่อยากจะย้ำกับชาวราศีมังกรทุกคนก็คือ ความมุ่งมั่นและความอดทนของคุณคือจุดแข็งที่สำคัญที่สุด เพียงแค่คุณใช้มันอย่างสมดุล รู้จักแบ่งเบาภาระ และดูแลสุขภาพใจของตัวเองให้ดี คุณจะสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้อย่างมั่นคงค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังในการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง เพียงแค่คุณรู้จักดูแลตัวเองให้มากพอ และยอมรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกด้านค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วนะคะ สรุปสั้นๆสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญคือ การจัดการความรับผิดชอบอย่างชาญฉลาด และการดูแลสุขภาพใจค่ะ จงมุ่งมั่นในเป้าหมายของคุณ แต่ก็อย่าลืมที่จะพักผ่อนและให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมาจนจบ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของพอดแคสต์ดวงดีๆ และอยากติดตามเรื่องราวของดวงดาวในเดือนต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวในวันนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ชาวราศีมังกรของคุณ ก็สามารถกดแชร์ หรือบอกต่อให้พวกเขาได้รับฟังด้วยนะคะ การแบ่งปันสิ่งดีๆ จะยิ่งส่งผลดีกลับคืนสู่คุณค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปกับดวงดีๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ